สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน กลับมาพบกับรายวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ กับครูไม้นะคะ นางสาวชยานินกล่ำเสือค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องคำที่ใช้รอเรือลอลิงเป็นพยัญชนะต้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านคำที่ใช้รอเรือลอลิงเป็นพยัญชนะต้นได้อย่างถูกต้องค่ะ อ่ะ พยัญชนะต้นคืออะไรนะคะ พยัญชนะต้นก็คือพยัญชนะตัวแรกที่ผสมกับสระทำให้อ่านออกเสียงแปลไปต่างๆค่ะ คำที่ใช้รอเรือลอลิงเป็นพยัญชนะต้นนะคะ คำที่ใช้รอเรือเป็นพยัญชนะต้น เวลาอ่านออกเสียงจะกระดกลิ้น ลองออกเสียงดูนะคะ รอเรือ อ่า ทีนี้เทียบกับคำที่ใช้ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น เวลาอ่านออกเสียงไม่ต้องกระดกลิ้นเท่าตัวรอเรือนะคะ ลอลิง แล้วทำไมเราจะต้องมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือลอลิงใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าคำที่ใช้รอเรือลอลิงเนี่ยเป็นพยัญชนะต้น แล้วมันมีหลายคำมากๆที่เวลาออกเสียงแล้วมันเสียงใกล้เคียงกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารัก อ่า รัก กับคำว่าลัก นะคะ ซึ่งสองคำนี้ออกเสียงใกล้เคียงกันก็จริง แต่ความหมายต่างกัน ถ้ากระดกลิ้นไม่ถูกก็จะทำให้สับสน แต่ว่าในการเขียนเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ความหมายของแต่ละคำก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเขียนได้อย่างถูกต้อง ให้มันตรงกับใจความที่เราต้องการที่จะสื่อค่ะ ยกตัวอย่าง ดังต่อไปนี้นะคะ รัก รัก หมายถึงชอบอย่างผูกพัน พร้อมด้วยความชื่นชมยินดี ส่วนลัก หมายถึงลอบทำในสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาต เห็นไหมคะ ออกเสียงใกล้เคียงกัน แต่ความหมายแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำว่า รำ หมายถึง ฟ้อน หรือหมายถึงผงเยื่อเมล็ดข้าวสาร ส่วนคำว่าลำ เป็นลักษณะนาม เรียกสิ่งที่ยาวกลม เช่น อ้อยหนึ่งลำ เป็นต้นค่ะ รุก หมายถึงล่วงล้ำเข้าไป ส่วนลุก หมายถึงเคลื่อนขึ้นจากท่านั่งหรือท่านอนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาลองฝึกออกเสียงคำที่มีรอเรือเป็นพยัญชนะต้นบ้างนะคะ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ รวดเร็ว โรงเรียน เรื่องราว ร่มรื่น รุกราน รองรับ ต่อไปคำที่มีลอลิงเป็นพยัญชนะต้นค่ะ ลื่นล้ม ลวดลาย ล่อลวง ลีลา โลดแล่น ละลาย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนแบบฝึกหัดของเรา ครูให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้อง และอย่าลืมบันทึกเสียงหรือวิดีโอส่งลงในไลน์มาอวดคุณครูด้วยนะคะ แบบฝึกหัดอันแรกนะคะ เรไรขึ้นรถไปโรงเรียน เรือเร็วรีบรับผู้โดยสาร น้องรับรู้เรื่องราวโดยเร็ว แบบฝึกหัดที่สอง ลิงวิ่งเล่นไล่กันจมโคลน ลีลาถูกหลอกลวงจนล้มละลาย มาลีลื่นล้มต้องล้างเลือด ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากๆเลยนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้อ่านได้คล่องขึ้นนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ